สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดมาลีนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามกับสี่ หลุดไปนะครับหวยออกหกหกสอง แนวทางของอาจารย์ก็จะมีเลขสามหลุดลงไปล่างนะครับ หวยออกล่างสามเจ็ด งวดก่อนประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับสิบทับหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดกับหกทุกท่าน ตามนี้ครับเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดมาลี ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวของเจ๊ไลไลพัทยานะครับสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดไปทุกท่าน ไม่มีหกกับสองนะครับคำนวณได้ สามห้าแปดเจ็ดนะครับก็ลงไปล่างทั้งสองตัวเลย งวดใหม่ครับอยู่ด้านล่างสุด หนึ่งทับสิบทับหกเจ็ดคำนวณได้ห้าศูนย์หกสามทุกท่านห้าศูนย์หกสาม งวดก่อนหน้านั้นผมลงให้อยู่นะครับงวดที่ออกหกศูนย์หกแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์เข้าหลักสิบ สูตรคำนวณของเจไลไลพัทยา ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบน สองถึงสาม ตัวรูปแบบนี้ของ บี แอนด์ วาย ผมลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านั้น สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า เพิ่มเติมก็จะเป็นเลขชุดที่อาจารย์ทำมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใครชอบใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอา วันที่ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ หนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี บี เอ็น วาย นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางฟาดบนของแอดนานา ใครรอใครตามใครถามหามาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมา ฟาดสองก็มานะครับสองเข้าหลัก หน่วยหวยออกหกสองนะครับ หกงวดหลังสุดหลุดไป สองนะครับหลุดไปสองเข้าสี่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองนะครับฟาดสองทุกท่าน ตามนี้นะครับใบเต็มก็จะประมาณนี้ วันที่เป็นวันที่งวดใหม่แล้วนะครับอยู่ด้านล่าง หนึ่งทับสิบทับหกเจ็ดครับ แนวทางฟาดบนของแอดนา ต่อมาก็จะเป็นเลขชุดสองนะครับ ตามนี้ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสี่ตัวของแอดซัน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกสี่ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีเลขหกนะครับเข้าร้อยกับสิบ งวดใหม่ได้สองหนึ่งแปดศูนย์ทุกท่าน สองหนึ่งแปดศูนย์นะครับแนวทางเด่นบนร้อยสิบหน่วย เลขเด่นสี่ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทาง เด่นสอนอบนเลขเด่นห้าตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมีเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับ งวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ทุกท่านหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตามนี้ครับแนวทางของแอดซัน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมหาโชคนะครับใบนี้อาจารย์ให้แนวทางเด่นรอง หลักสิบบนมานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดสี่ศูนย์นะครับห้าเจ็ดสี่ศูนย์ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ หนึ่งทับสิบทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดเรนโบว์ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อทุกท่าน มีเลขหกนะครับเข้าหลักสิบหลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่าน เป็นสอนบนเลขเด่นสี่ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว บนล่างสูตรหนึ่งของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านผมก็ลงให้นะครับ สูตรของอาจารย์เข้าทุกท่านมีสามเจ็ดนะครับลงไปล่างตรงๆ เข้าชุดเน้นของอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์บอกว่าเน้นในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับมีสามเจ็ด ไปออกหกหกสองสามเจ็ด งวดใหม่ครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งกับสองสามสี่ห้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขชุดก็อยู่ในพื้นหลังสีแดงเลยทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ชุดที่อาจารย์ให้เน้น ก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ทุกท่าน ส่วนชุดที่ไม่เน้นก็จะมีเก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่ อาจารย์บอกว่าระวังเบิ้ลด้วยนะครับสามชุด จัดไปครับใบนี้สูตรหนึ่งทุกท่าน ต่อมาครับสูตรสองสูตรสองของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ เข้าชุดเน้นของอาจารย์ด้วยทุกท่าน สูตรสองนี้ไปบนตรงๆนะครับมีหกสอง หวยออกหกหกสอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ที่คำนวณได้ ก็จะมีหกเจ็ดแปดกับเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับตัวเด่นของอาจารย์ก็คือหกเจ็ดแปด ส่วนเลขชุด ของอาจารย์ก็อยู่ในพื้นหลังสีขาวเลยนะครับ พื้นหลังสีขาวชุดที่อาจารย์เน้นก่อนทุกท่านมีทั้งหมดหกชุดด้วยกัน มีหกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง ส่วนชุดที่ไม่ได้เน้นนะครับ ก็จะมีหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์แล้วก็มีชุดระวังเบิ้ลด้วยทุกท่าน ตามนี้ครับใครตามใครชอบสูตรคำนวณของแอดเรนโบว์ แคปหน้าจอไปนะครับนำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์นะครับ มีแนวทางมาให้ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน สำหรับชุดสามตัวของอาจารย์งวดก่อนที่ผมลงให้นั้นหลุดนะครับ มาลุ้นกันงวดใหม่นี้ ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขมาล่างนะครับเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลัก หน่วยหวยออกสามเจ็ด สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์เปลี่ยนรูปแบบนะครับ เปลี่ยนรูปแบบใหม่สูตรที่คำนวณได้ ก็มีหนึ่งสี่หกแปดทุกท่านได้หนึ่งสี่หกแปด ตามนี้ครับแนวทางสิบหน่วยล่าง รูปแบบใหม่ของแอดแสงเดือน หนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางหลักสนล่างของแอดโซยุสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามศูนย์สองเจ็ดนะครับ สามศูนย์สองเจ็ด วันที่ก็อยู่ด้านล่าง หนึ่งตุลาคม ถัดมาจะเป็นแนวทางสรุปล่างแอดรัชนกมีโชคงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายชุดสรุปของอาจารย์มีเจ็ดสามนะครับเข้าตัวกลับทัน ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขเจ็ดก็เข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขสี่นะครับเลขสี่ เลขชุดเน้นอยู่ด้านล่างนะครับก็คือสี่เจ็ดทุกท่านชุดเต็มก็จะมีสี่เจ็ด สี่สามแล้วก็สี่ตี อา สี่สี่ตามลำดับเลยนะครับ ตามนี้ทุกท่านใบเต็มวันที่ก็อยู่บนสุดเลย แนวทางสรุปล่างแอดรัชนกมีโชค มาต่อกันที่แนวทางของแอดวิษณุนะครับงวดที่ผ่านมา เลขเด่นของอาจารย์ทุกท่านได้ห้ากับเจ็ดนะครับก็มีเลขเจ็ด ลงไปล่างนะครับเข้าล่าง ส่วนเลขชุดนั้นหลุดไปทุกท่านสามงวดหลังสุดเลขเด่นเข้าทั้งหมดเลขชุดก็หลุดนะครับ ทางเดินเลขประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่อยู่ด้านบนสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ ศูนย์กับเจ็ดนะครับเด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขเจ็ด สามตัวชุดเดียวของอาจารย์ได้ศูนย์เจ็ดแปดทุกท่าน สองตัวก็จะมีเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด ส่วนชุดกันอยู่ด้านล่างสองชุดได้เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอดวิษณุ ต่อมาครับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก ชุดสามตัวของอาจารย์ได้สองหกศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สองหกห้า สองเจ็ดห้า แล้วก็สองตัวนะครับชุดเน้นได้หกห้าเจ็ดห้าชุดรองหกศูนย์เจ็ดศูนย์ สรุปล่างของอาจารย์ครับชุดเน้นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าชุดรองแปดแปดแปดเก้าเน้นหนักๆแคนๆของอาจารย์ได้เจ็ดแปดทุกท่านใจมักกระจัดไปโลด สำหรับแนวทางงวดก่อนของแอดหมาน้อยคอยรักหลุดไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกบเคโร แอดกบเคโรงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่าน ใกล้เคียงก็มีหนึ่งชุดนะครับสามตัวของอาจารย์ได้หกเจ็ดสองนะครับผิดไปแต้มเดียวนะครับ หกเจ็ดสองให้ออกหกหกสอง สองตัวตรงนี้ก็จะมีเจ็ดสองนะครับที่ใกล้เคียงกับสามเจ็ด สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามตัวของอาจารย์ได้เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง สองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ด้านล่างนะครับอาจารย์บอกว่า มีสี่สอง สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดหกชอบก็อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยทุกท่าน แนวทางของแอดกบเคโร หนึ่งตุลาหกเจ็ด ต่อมาครับสไตล์อจเก้ามาสองคู่ในแถวเดียวกัน งวดที่ผ่านมาก็คือสองใบด้านบนเลยนะครับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ